เอ่อ อยากให้พระอาจารย์ให้กำลังใจในคนยุคนี้นะครับ ว่าเราจะดำเนินตาม ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับ
เราก็ต้องศึกษาให้รู้ว่าพระพุทธองค์สอนเราอย่างไร
ครับ
แต่พุทธเจ้าไม่ไม่ต้องการให้เราเชื่ออย่างเดียว แต่พุทธองค์ ก็ตรัสถึงชีวิตจริงของคน ให้เราดูว่ามันเหมือนที่พุทธเจ้าท่านสอนหรือเปล่า ถ้าเราเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการให้ทานกับการรักษาศีลกับการภาวนาทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงไหม
อืม
วันนี้แหละคือพอเราพอเราเอาคำสอนพุทธเจ้า มาอ่านมาศึกษาและพยายามทำตาม เมื่อทำตามแล้วเราก็จะซาบซึ้งมากว่าโอ้ท่านสอนจริง มันใช่เลย
อืม
เนี่ยศรัทธาจะมั่นคงเพราะเกิดจากการพิสูจน์กับตัวเอง สักแต่ว่าเชื่อสักแต่ว่ายกมือไหว้เนี่ยมันยังยังไม่ใช่
ครับ
แล้วพอเราทำแล้วเราก็ได้ผลบ้างแล้ว แล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นให้เราเป็นกำลังใจด้วยว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า ผู้ปฏิบัติธรรมได้ผลเฉพาะในพุทธกาลโน้น แต่คนทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าชาวตะวันตกชาวตะวันออกไม่ว่าใครผู้ชายผู้หญิงไม่ว่า ถ้าทำตรงตามที่พุทธเจ้าสอน
ครับ
จะไปได้ดี ถ้า ไม่ทำตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนก็จะลำบาก
อืม